ครับขณะนี้ก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่ ภาคใต้ก็ทยอยเดินทางเข้ามาโดยมีคณะกรรมการบริหาร กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับก็เข้ามาให้การต้อนรับนะครับ
น้องห้าคนที่มาแล้ว เดินทางนี้เชิญครับ
ครับบรรยากาศในพื้นที่ขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะ คึกคักคึกคักพอสมควรนะครับ
มาเดี๋ยว คุณรถบัสมาทางนี้ มาเชิญมา
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับที่ไหนกันนี่ที่ไหนกัน โอ้โอเคโอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ้าวอ้าวโอ้เอายินดีต้อนรับทุกท่านโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นู่น ชุดรถบัส
ครับก็มีพี่น้อง คณะกรรมการบริหารงานของกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทย อำเภอพะโต๊ะนะครับแล้วก็ส่วนกลางก็รอให้การต้อนรับอยู่ ก็มีพี่น้องเดินทางเข้ามานะครับเป็นระยะระยะพอสมควรนะครับ
อำเภอสาแส
ส่วนบรรยากาศในพื้นที่นะครับขณะนี้ก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งก็เดินทาง เข้ามาถึงแล้วนะครับโดยมีเขาเรียกว่า พี่น้อง กลุ่ม นักรบไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยก็ให้การต้อนรับนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับ
นี่คนเดียว คนเป็นบัส อำเภอสาแสจังหวัดชุมพร
ครับก็จะแพนกล้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ของปราณแพร Channel หรือว่านนท์นาวินก็ให้ได้เห็นภาพบรรยากาศภายในงานนะครับตอนนี้ มีพี่น้องทหารผ่านศึกในหลายพื้นที่ก็ทยอยเข้ามานะครับ
ชุมพรชุมพรเยอะนะเยอะนะแต่ว่าชุมพรเข้าก่อน
ครับก็มีพี่โยธินศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็คอย ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องท่านประศึกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เออนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
จังหวัดพัทลุงจังหวัดกระบี่จังหวัดสตูลจังหวัดระนองเลขาธิการครับ อาจังหวัด กระบี่สตูล ภูเก็ตที่จังหวัดไหนครับ คือทางนี้นะครับ ที่รับเลยที่รับมาได้ครับ แต่ถ้าเจ้าออนไลน์ไม่ต้องครับ
พี่งงใช่ไหมผมพูดใต้เหมือนใช่ไหม
ฟังผมฟังได้หมดฟังได้ทุกภาษา กับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ คึกคักคึกคักนะครับ
อาทหารมาซึ่งที่มาแล้วเชิญทางนี้นะครับ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้มามาจากที่ไหนกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างเวทีครับใครถือเสื้อถือเลขอะไรข้างเวทีนะ
จากจากที่ไหน โอ้
มาจากพัทลุงครับ
โอ้ ยโอเคโอเคจำได้แล้วจำได้แล้วโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเอาเอา
ครับนั่นแหละ
รังจากรัง
ครับครับ
เอาเอาเชิญเลยครับผมเอายินดีครับโอ้
ยินดีรู้จักครับเออนนนาวินนนนาวิน
โอ้ ยินดีครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
ครับครับ
โอ้นี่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 เห็นไหมเดี๋ยวกลับข้างก่อน
อ้าว
เออ
โอ้ มามาทางนี้พี่น้องเราโอ้นะครับ
เออ เรียว
ก็เป็นพี่น้องเครือข่ายทหารผ่านศึกทางภาคใต้เนาะ
ครับครับ
อยู่ที่ไหน
พัทลุงครับ
โอ้อันนี้จังหวัดพัทลุงอันนี้
พัทลุงครับพัทลุง
จังหวัดพัทลุงพัทลุงทั้งหมดเลย
ครับครับ
โอ้ยินดีก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแต่ว่าพี่นิกมามาเจอกันประจำ
ครับครับ เออนี่ก็มา
นนนาวินนนนาวินนะ
โอเคโอเคโอเคครับผมครับ
นนนาวิน ติดตามข่าวอยู่ประจำเลย
โอ้ก็พยายามเดี๋ยวเย็นนี้แหละ
ครับครับเออ
พอผ่านศึกมาเดี๋ยว ถามเลย
ตามเลย
เออเป็นยังไงเดี๋ยวถามเลย ครับผม
เจอเจอกันแล้วนั้นที่ป่าบอล
เออเออโอ้ครับผมครับ ครับก็พี่น้องทหารผ่านศึกนะครับเอ่อมาจากที่ไหนกันครับนี่
พัทลุงเชิญพัทลุงกับ
พัทลุง ครับขณะนี้ก็มีพี่น้องทหารผ่านศึก
นี่ชุมพรก็ยื่นยื่นเหมยเลยนะ
จาก จังหวัดตรังจากจังหวัด
ไปหนังได้
พัทลุงนะครับก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่แล้วก็
อำเภอละสวน เชิญครับ แขกหนังได้หนังได้ยื่นเหมยครับ
มาร่วมกันลงทะเบียนนะครับโดยมีคณะกรรมการของ
เดี๋ยวยื่น ครับเหมยเลยเชิญนะครับชุมพร
อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรให้การต้อนรับอยู่นะครับ สุดยอดครับนะครับวันนี้ก็มีพี่น้องฐานผ่านศึกเนี่ยเดินทางเข้ามา
นั่งมาจากจังหวัดอะไรครับนะ
ค่อนข้างเยอะทีเดียว มาจากจังหวัดพัทลุง
พัทลุงเชิญทางนี้คุณลุง
เออพัทลุง
พัทลุงเชิญครับพัทลุง
เออเอ้าสวัสดีครับเอาเลยครับตามสบาย ครับครับเสียงพี่โยธินเสียงพี่โยธิน นะครับอ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน นะครับโอ้ยดีใจภูมิใจเนาะพี่น้องขนาดฝนฟ้าไม่เป็นใจยังเดินทางเข้ามาเยอะ
เชิญเชิญทางนี้ครับพัทลุงครับ
นะครับ
เชิญครับ ครับเดี๋ยวให้ตาสมคิดเช็ค เองอ้าวเชิญครับเดินเลยไปห้าที่หนังได้เลย ครับครับ ครับเดินเข้าทางนี้เลยครับ ครับผม ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อันนี้มาจากที่ไหน พัทลุงเหมือนกันโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับพี่เข้าไปพี่ ครับเออโอเคโอเคเข้าไปเลยครับโอเคโอเค โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้ สุดยอดครับโอ้
ถึงนี้
ยกสู้ๆหน่อย
อ๋อ
สู้ๆโอเคครับผม
พัทลุง อ๋อเต็งกับพัทลุง